ครับเป็นอาหารเจ นะฮะตอนนี้เราต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็นำตามเครื่องปรุงนะต้มยำอย่างเช่น ตะไคร้ครับใส่ลงไปเลยครับ ข่า ครับ ใส่ข่าเลยครับ แล้วก็หอมครับ อันนี้เป็นหอมแดงครับท่านผู้ชมครับใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเอาพริกนะครับ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะฮะ หรือ นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ พร้อมด้วยใบมะกรูดครับใส่ใบมะกรูดลงไปเลย ตามด้วยในส่วนของเห็ดหอมครับเห็ดหอม เป็นเห็ดหอมเจครับ เราพยายาม ต้มนะครับ ต้มให้ร้อนนะครับ ใส่พริกป่นไปครับครึ่งช้อนชา ตามด้วยมะขามเปียกครับมะขามเปียกพอให้เปรี้ยวปลาแรมครับ หลังจากนั้นเคี่ยวครับ เคี่ยวไว้สักพักหนึ่งฮะให้เครื่องสมุนไพรเข้าไปกับน้ำ นะครับ ตามด้วยในส่วนของซีอิ๊วขาวใช้ซีอิ๊วขาวนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณครึ่งทัพพี นะฮะ เป็นซีอิ๊วนะฮะถั่วเหลืองครับท่านผู้ชมครับ เคี่ยวให้ตัวสมุนไพรพวกเครื่อง ปรุงต่างๆนะครับ เข้าที่แล้วก็แตกกลิ่นหอมครับ ครับหลังจากที่ เราต้มมาจนเดือดพอสมควร เราก็จะนำเอาเห็ดนางฟ้าครับตัวพระเอกลงเลยครับ นี่ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับรสชาติน่าทานไหมครับ น่าจะอร่อยครับท่านผู้ชมครับ เป็นต้มยำเห็ดนางฟ้าใส่เห็ดหอมแบบเจครับ เหมาะสมสำหรับท่านที่ทานเจนะฮะและสุขภาพของท่านอย่างดีเลยครับ จากต้นของเราเองครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปครับใบกะเพราครับ จะเพิ่มความหอมครับ ครับเราก็จะได้ในส่วนของ นะเห็ดนางฟ้าครับท่านผู้ชมต้มยำครับท่านผู้ชมครับดูดิครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟรับทานได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เมนูของเราวันนี้นะฮะเป็นอาหารเจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เสนอต้มยำ นะฮะเห็ดนางฟ้าใส่เห็ดหอมครับ